ขวัญใจบ้านโชคชัยยิม
หายหน่อย
แล้วก็คู่นี้ขอเรียนเชิญครับ หนองคายน้อยครับขึ้นคล้องพวงมาลัยครับ เสียจอมแจกครับ แห่งสัตหีบฮะ แจกหมดครับ เด็กไม่มีเงินกินขนมก็มาขอ ผู้ต่อสู้เขาไม่ยอม ต้องแจกไม่แจกเสียชื่อหนองคายน้อยหมด แจกคู่ต่อสู้แจกคู่ต่อสู้ อาจารย์ปีใช่ไหมครับ เดินทางมาถึงคู่10ในรายการ ฝ่ายแดง ฟ้าเป็นหนึ่งป.อ่าวทะเล
นิ้วอย่าบัง
ฝ่ายน้ำเงินนั้น ขวัญใจบ้านโชคชัยยิมในพิกัด58กิโลกรัม
หลานป๋าบ้านโชคชัยยิมแต่งตัวแล้วมารอเลยนะครับ
ให้กล้องถ่ายอะ ให้กล้องถ่าย
เรายังมีถ้วยดุเดือดครับ จากเสียอายบ้านดุสิตพัทยา มิสเตอร์ลี ปลัดเพ่งบัวหอมครับ แล้วก็ถ้วยไหว้ครูสวยงามจากเซียนเหลียงพัทยา แล้วก็ขอขอบคุณครับผู้ใหญ่พี่ลมเจริญแพทย์ มอบอุปกรณ์การชกมาให้ทำการแข่งขันครับ
นัท พี่นัท เจาะจงที่พี่หนึ่งเลยป่ะ
1 ปีมีครั้งเดียว
ถือว่ามวยคู่นี้เป็นเอกสองเลยนะครับเอกสองของรายการในค่ำคืนนี้เลย นะครับวันนี้เลยนะครับ ว่า ฝ่ายแดงเนี่ยเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพี่น้องชาวบางเสร่เลยนะครับ เป็นลูกศิษย์ของคุณสุทินสันสุทิน ปาเป็นหนึ่งสันสุทินนะครับเป็นดาวดังเลยแล้วก็มาคืนนี้เพิ่งชนะมาสดๆร้อนๆเลยนะที่สนามมวยเมืองจำลอง นะครับพัทยาพุทธมวยนะ แต่วันนี้มาเจออย่างเจ้า ขวัญใจ บ้านโชคชัยยิมในฝ่ายน้ำเงินถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ เป็นนายจ่ายอยู่ที่โรงเรียนยุทธการเหมือนกันฝ่ายน้ำเงิน นะครับเป็นเอกสองเลยมวยคู่นี้ นะครับ แล้วก็เป็นมวยใหญ่ ที่พี่น้องเป็นมวยอยากจะดูกัน โอ้โห
หลานป้าบ้านโชคชัยยิมแต่งตัวแล้วมารอเลยนะครับ
เอาละฝ่ายแดงนี่ไอ้ผู้ที่ถอนมงคลเนี่ยถือว่าเป็นเทรนเนอร์เลยนะ หลักหายสองเลยนะ ไก่แจ้ศิษย์อาจารย์เช้านะอดีตนักมวยเก่า ฝ่ายน้ำเงินก็น้องไก่น้อยบ้านโชคชัยยิม เอาแล้วครับสร้างสีสันแล้วนะว่ามวยคู่นี้จะลงเอยกันแบบไหน ผมบอกแล้วฟ้าเป็นหนึ่งแล้วเมื่อคืนก็ชกมานะ ชกมาเมื่อคืนเนี่ย ชนะมาสดๆร้อนๆเลย กองเชียร์ พี่น้องพระเจ้าชาวบางเสร่ถือว่าเป็นเจ้าบ้านเลยนะเป็นลูกน้องของ คุณสุทินสาธุทิน ผมว่าฝ่ายน้ำเงินเนี่ย เป็นจ่าทหาร นะ เป็นนักเรียน ทหารนะ การพนันไม่เข้าใครออกใครเล่นแล้วต้องระวังกัน นะครับเล่นแล้วต้องดูด้วย
ฝั่งนู้นเขาทุ่มดีอะ
เพื่อเป็นเอกสองเลยนะครับ
เออ
มีฟันศอกทางป่า
อ้าวอ้าวดันหลังดันหลัง
ไม่แดนหลังนะครับกรรมการต้องดูด้วยนะต้องดู เราต้องชกตามกติกามาแล้วพูดกันไปของน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยเลยแต่ว่าแล้วแต่ ทางด้านขวาไม่เห็นใจ เอาละครับฟ้าเป็นหนึ่งไอ้เด็กก้านคอ ซ้ายเอาละครับทีนี้เอาของจริงมาเล่นแล้วมันตั้งตอนนี้หลอกมาพี่ปองหลอกมาพี่ปอง เอาละครับขวัญใจแม่เจ้าใจฝ่ายน้ำเงินเสียบขวา ฟ้าเป็นหนึ่ง ซ้ายก้านคอ เอาละครับ แม้กระทั่งคุณเปียกยังลุ้นนะครับสมชายพัทยาเนี่ย ต่อปีไม่ได้ลุ้นมวยไปด้วย โอ้อยู่ไม่ติดแล้วนะครับแฟนสนามอย่าเพิ่งไปไหนนะตอนนี้ พี่น้องแฟนมวยอย่าเพิ่งกระพริบตา
ทำไมกล้องมันไม่ชัดวะ
ใครที่ปวดฉี่ปวดเยี่ยวอย่าเพิ่งไป
แฮม ทำไมกล้องมันไม่ชัดอ่ะ
เอาละมุมน้ำเงินนี่เลือดทะลักมาแล้วนะ เลือดทะลักเป็น
ฮะ กล้องทำไมมันไม่ชัด
สายโลหิตสีแดงออกมา
แฮมทำไมกล้องมันไม่ชัด
เอาละครับฟ้าเป็นหนึ่งนี่ถือว่าเป็นดาวรุ่งเลย
เนี่ย มันมืดๆอ่ะ
นะของพี่น้องชาวบางเสร่ โอ้โห เสียบซ้าย ขวาหน้า อ้าวขวัญใจ
สวยดีแล้วดีแล้ว นี่สุดยอด
เนี่ยกล้องมันไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ
เอากรรมการจับเวลาอย่าดู
กล้องไม่ช้าให้กดตรงนี้
มวยแพ้นะยังมีเวลาหนึ่งนะหมดยังหรือยัง
โอ้ยสวยสวยสวย เจ๋งแล้ว
หมดยกหมดยก ฝ่ายแดงฟ้าเป็นหนึ่ง ฝ่ายน้ำเงินขวัญใจบ้านโชคชัยยิม
กาดกาด
แต่ว่าฝ่ายน้ำเงินนี่ของชอบเลยนะไอ้เรื่องบุ๊บู นะของชอบเลย ชอบเลย
ครับ
เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย
สุดยอดสุดยอด
น้ำเงินนี่นักเรียนจ่านะครับนักเรียนจ่า
ไม่ได้จ่าเลยนะ
นักเรียนจ่า เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
นักเรียนจ่าเป็นเด็กกาฬสินธุ์นะครับ
วันนี้มาใช้ชื่อขวัญใจบ้านโชคชัยยิม
ใช่ เฮ้ยโชคชัยครับ
ไม่น้อยไม่น้อย
โอ้ย
ฝ่ายแดงนี่คุณสุชาติสุทินหัวทะเล
อ๋อ
ป่าทะเลบางเสร่นะ
อ๋อครับครับอาจารย์ถิ่นเลิกเชื่อเขา ครับ โอ้ย
ครับ
เอ้ย
พี่แดงด้านหลังมากเลย
น้องชายน้อยก็เชียร์ โอ้ยโอ้ย
พี่แดงด้านหลังมากเลย
เอ้
เอาดิ
แต่ว่าเป็น
ย
ที่
ว่า